ด้านในเบอร์เกอร์ด้านนอกเดี๋ยวดนตรีก็จะเริ่มเล่นแล้วนะครับ ไม่มีพี่ถ้าแล้วโอเคหมดนะมีงานฟรี เดี๋ยวลงทะเบียนแล้วเดี๋ยวเขาจะให้บัตร เก่งเหรียญหนึ่ง ได้ครับ เนี่ยเราเป็นเรื่อง ซื้อใครไปพี่คันนี้ ติด แบงค์ อังติด ไม่มีอะไร อ้วน อ้วน เราไง อ้าวเหรอ อ๋อ โทษทีนะพี่ อ้าวใช่ เอาผมด้วยเหรอ จะได้รู้มาด้วยกันดิพี่ หนึ่งสองสาม ครับ เดี๋ยวเจอถ่ายรูปมีตัวบอร์ดให้แล้วครับ ต้นนะครับพี่จะผมยังแขวนกันเลยแล้วเดี๋ยวมาลงทะเบียนตรงนี้
เดี๋ยวขอถ่ายรูปลงแค่นี้ไหมครับ
โอเคได้รูปอีกพี่นะ
ส่งรูปเลยพี่ ขอรูปครับหนึ่งสอง นะครับ ตามไว้ในเฟซบุ๊กในอ้ำเลยครับ เดี๋ยวลงทะเบียนก่อนครับลุ้นของรางวัลแล้วก็เดี๋ยว
นี่พี่สอนเลยเอาใหม่พี่ยืน เลย ยืน ก้าวข้ามไปเลย ปึ๊บง่ายไหมพี่
แล้วทำไมไม่สอนตอนออกรถวะ
โอเคนะพี่ เวลาขึ้นอย่างนี้นะพี่เท้าเหยียบ
ไอ้ความจริงอะผมไม่ค่อยเกี่ยวกับ ระบบพวกนี้
เอาเลยไหม เอาเลยไหมพี่ โอเค
เอาของมาเก็บก่อน